มาดูบรรยากาศบ้านๆนะคะ อันนี้มะม่วงงามจัง อยู่บ้านเราก็อยู่ที่โน่นแตกต่างกันลิบลับลิบลับ ตะไคร้มะละกอ มะเขือพวงกำลังออกดอกค่ะ เนี่ยจ้ะ ดอกมะเขือพวง ชีวิตบ้านๆนะคะ ชอบแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้นอะไรต้นบุกค่ะ เอาไว้แกงยังไม่ขุดไม่ได้ค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดมีอยู่2ต้นค่ะ เนี่ยจะใบมะกรูดต้นนี้ ต้นนี้ก็งามอยู่นะคะ กำลังโต ตอนนั้นไม่มีหนาม มะกรูดไร้หนามค่ะ มะกรูดพันธุ์ใหญ่ ชีวิตบ้านบ้านมาอยู่บ้านเรามีสุขมากเลยค่ะ มีความสุข อันนี้ดอกแคนะคะ ต้นแค แค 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 ดูมะกรูดต้นนี้โหยอดยาวชะ นี่จะต้นมัน ชีวิต ชีวิต อันนี้หอมค่ะ หอมแบ่ง เราเพาะหอมแบ่งไว้นะคะ เนี่ยค่ะ หาเก็บ ผักเก็บ เนี่ยจ้ะ มะเขือ มะเขือเราก็ไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้อะไร มะเขือธรรมชาตินะคะ น่ากินไหมคะ อุ๊ย กะเพราเราก็มีนะคะ กะเพรา อันนี้เรามาโชว์สวนครัวค่ะ อันนี้พริกค่ะ พริก พริก พริกเราก็มีค่ะ อันนู้นพริกขี้หนูสวนฝั่งโน้นค่ะ อยู่ข้างในโน่น เห็นไหมคะ ไม่ดกค่ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ อันนี้ต้นข่า ต้นข่า ต้นกะเพรา ชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็ก อันนั้นข้างบนนั้นต้นนะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะรุมค่ะ ต้นมะรุม ต้นมะรุม เนี่ยจ้ะ อันนี้ฝักยาวค่ะ ฝักเป็นวาเลยต้นเนี้ย ต้นโน้นพันธุ์ไทยค่ะ อันนั้นฝักตายค่ะ มันยังไม่ขึ้นต้นใหม่ นี่แหละจ้า ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ต้นใบยอเราก็มีนะคะ ชีวิตบ้านบ้าน ต้นยอมะละกอก็เป็นมะละกอตัวผู้ค่ะตัวนี้ อันนั้นต้นกระถินค่ะ เป็นฝักเต็มเลย เดี๋ยวเรารอให้มันแก่นะคะ เราจะเก็บ อันนี้เรายังไม่เก็บนะคะ ขอบคุณค่ะ